ปิดไมค์เงียบ
สวัสดีแก
ปิดไมค์เงียบปิดไมค์เงียบไม่พูดอะไรทั้งนั้นเลย
แล้วเรื่องมึงพูดอยู่นี่คืออะไร
ไม่พูดเลย
เย้ลงรวมกันลงรวมกันเยอะ
กูทีกูบ่อย
เฮ้ยลงรวมกันเฮ้ยลงรวมกันเฮ้ย
มีไงลงรวมมั้ยเนี่ยลงรวมมั้ยเนี่ย
เอ้ากูอีกแล้ว กูอีกแล้ว เอาไอ้เราเป็น กู
ไกด์สวัสดีเพื่อน
ตาต่อตากันเลยอ่ะ
ไอ้
เหี้ยตายสอง กูเป็นเหยี่ยวกูเป็นเหยี่ยว
มันครับ
กูเหยี่ยวคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ฆ่าไม่เลี้ยงเลยไม่ฆ่าไม่เลี้ยงเลย
เมื่อกี้เราไม่ใครบ้างวะ
มีกูว่าหนึ่งอยู่ในนั้นอ่ะแล้วก็ไอเอิร์ฟแล้วก็มึง แล้วก็ตายไปสอง
กูหนีพามาแล้วกูไปเจอหรือว่าไอ้เหี้ยไม่ อะไรก็เอิร์ฟอ่ะ
เจอกูวิ่ง
กูเป็นเหยี่ยวกูเป็นเหยี่ยวกูเป็นเหยี่ยวไอ้สัสกูเป็นเหยี่ยว
ไอเอิร์ฟ
กูเป็นเหยี่ยว
ตอนแรก มาเว้ยกูเลยหนีมาไอ้เหี้ย
โดยการสันนิษฐาน
เหยี่ยวมันคืออะไร
ไอเอิร์ฟไง
กูไม่ได้ฆ่าไก่กูไม่ได้ฆ่าไก่กูฆ่าท้า
แล้ว
กูไม่ได้ฆ่าไก่
อ๋อและไอ้ไก่อ่ะและไก่ตายตามสาเหตุใด
ไม่กูเป็นเหยี่ยวกูบอกให้กูเป็นเหยี่ยวไอ้สัตว์เข้าใจไหมเหยี่ยวอ่ะไอ้สัตว์กูไม่รู้ความสามารถมันคืออะไรแต่มันฆ่าได้
ประเด็นคือมึงฆ่า
เหยี่ยวมันฆ่าได้หนึ่งคนเหยี่ยวมันฆ่าได้หนึ่งคน
มึงฆ่ามัวใช่ไหมผม
มึงเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ไอ้เหี้ย
มันถึงมึงฆ่า
พวกกูเดินต่อเดินมากูก็งงว่าใคร
เหี้ยอะไรวะเนี่ยวุ่นวายผ่าน เอ้า เอากูดิก่อนเลย What สวัสดีอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว Force Spectre วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมเป็ดการกูคุณซักกับของเพื่อน เดี๋ยววันนี้ก็จะมีเสียงในคลิปเนี่ยแตกตลอดทั้งคลิปเลยเพราะวุ่นวายมากนะครับ ก็ขอให้สนุกกันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> วุ่นวายที่หมาย
โอเคตีมันน่าจะรู้อาชีพใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
รู้แหละ
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
แต่เราไปนะเอาง่ายอาชีพแรกไอ้ที่อาชีพปาร์ตี้เหมือนกัน
กูเป็นฆาตกรกูจะไม่เชื่อใจคนนั้นนะเพราะกูกลัวนักเรียนแบบ
แล้วก็
ไม่มึงทุเรศมากตัง
ระเบิดใส่วุ
เป็นเบามาก
ไม่อยู่ๆมันก็รถมันก็ดักอะไร
ไม่งดังไม่งดังไม่งเบาไม่งดังไม่งเบา
เว้ยไอ้ที่เซเลบอะถ้ามึงโดนฆ่าเว้ยหาทั้งหมดเรารู้ถึงการฆ่าของมึง
นึงนะ เมื่อกี้แม่งค้าง แล้วเสียงอ่ะมันเป็นอย่างนี้เว้ย
โอเคเสียงมึง
แบบ
เสียงมึงด้วย
พวกกูได้ยินเหมือนกันแหละได้ยิน
จริงเหรอได้ยินใช่ไหม
เอาง่ายๆไอ้เหี้ยเออตาปาร์ตี้เสียง
ได้ยินแล้ว
เข้าใจว่า
พูดไหวป่ะ
มันเหมือนยิ่งพูดเสียงยิ่งลดลงอ่ะ
กูขอปรับเสียงกัน โอเคอ่ะพูดใหม่มึงพูดใหม่
แล้วก็เสียง
โอเคไปได้ยินกูเปล่าไอ้เหี้ย
เสียงอะไร
ก็นี่เสียงกีตาร์เลย
ใครไม่ได้กีตาร์ใครไม่ได้กีตาร์
ง่ายจากแรกอาชีพปาร์ตี้อาชีพใหม่สามารถเปลี่ยนผู้เล่นไปเสียงสูงได้ผู้เล่นเป็นปากกาประชุม
โอเคละ
แล้วก็จะทำร้ายเว้ยมันสามารถเปลี่ยนมึงจะว่าวางระเบิดใส่ผู้เล่น
ใคร
ภารกิจจะไปของ
โอเคไปเลย
ดีเนี่ย
เสียงยังตังกระเป๋า
อาชีพสุดท้ายเว้ยอาชีพเซเลบเว้ยถ้ามึงโดนฆ่าทั้งหมดอ่ะจะถูกจะรู้ถึงการฆ่าของมึง
ก็ดีเลย
อ๋อ โอเค
ไอ้คนเล่นเล่นอย่างนั้นดีก็ดีเลย
กดเลยเหี้ยแม่ง
เอาเลยไกด์มึงกดดิไกด์
อ๋อกลัว
ไอ้มึงไม่กดว่ะไอ้เหี้ย
กลัว เอาละ อุปา มันถึงเวลาแล้วมันถึงเวลาแล้วดิชาม
สวัสดีครับ
เบบีกินดีดีดิน มึงแน่ๆ
อย่าตามกูมา
ไม่พูดอะไรทั้งนั้น
อย่าตามกูมา
ไม่พูดอะไรทั้งนั้นแหละเปลี่ยนปิดไม้เงียบสงัดปิดไม้เงียบสงัด
เอาแล้วมึงพูดอยู่นี่คืออะไร
ไม่ปิดไงเงียบสงัด <laughs> ปิดไง ปิดไม้เงียบสงัดปิดไม้
เป็นไงอ่ะเป็นไง
ไม่ใช่ใจอะไรทั้งนั้นแหละ
ตามเป็นไม่ใช่กู ตามเป็นไม่ใช่กู
กูค่อนข้างไว้ใจมึงเลยเฮ้ยตัง
ไอ้แต่
กูไว้ใจมึงเลย
โอเคกูก็
เจ๋วไปเหี้ยมาก ไอ้ดามคืออย่างงี้เลยกูเป็นสารเตี้ยกูฆ่าคนได้คนหนึ่ง
มาไป
โอ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยระวังเราลงหัวแล้วว่าตายสาม
ไม่ตายอ่ะนี่กูท้าทายเนี่ย
กูเป็นสารเตี้ยเว้ยกูฆ่าคนได้คนหนึ่งเว้ยกูสงสัยเลย
สวัสดีทุกคน
เฮ้ยอย่าละคน
เดี๋ยว ไอ้ตัง คืองี้ ไอ้เหี้ย คือไอ้ตอนที่มึงเดินหนีกูไปอ่ะกูไอ้มันคือว่าไอ้เหี้ยทามตายเว้ยแสดงว่าไอ้เหี้ยทามเป็นเทเลฟ กีตาร์
ใครเล่นกีตาร์ไอ้ห่า
โคตรตายแล้วดีกีตาร์
ทางซ้ายเปล่าเมื่อกี้มีใครอยู่ทางซ้ายเปล่า
ที่ไม่กูเดินไปมันก็ไม่เห็นศพใครแล้วเว้ยและไอ้เหี้ยเออแบบกูก็ไม่รู้มันอยู่ไหน และอย่างมันไม่ได้ feel อะไรมูดก็ตายด้วยเพราะในศพไอ้เหี้ยมันไม่ได้อยู่ใกล้
ไอ้เหี้ย
เอาไอ้สีขาวคือเอิร์ฟเหรอเอิร์ฟตายเหรอ
ใช่เอิร์ฟตายเว้ยแต่ไอ้ทามมันเพิ่งตาย
ไอ้เหี้ยทำตายได้ไงอ่ะ
ไม่ไอเอิร์ฟมันบอกกูในอำเภอ
ฮะ
ไอเอิร์ฟบอกกูว่ามันเป็นในอำเภอ
แต่ศพมันไม่ได้อยู่ศพมันมีแค่ศพไปทำคนเดียวนะเว้ย
เอาก็มึงเห็นไหมเนี่ยเอิร์ฟตาย
อ๋อมันมีนักกินศพนะเว้ยอย่าลืม
เออว่ะ
อาจจะเป็นก็ได้
ที่รู้อ่ะที่รู้คือตอนนี้กูสงสัยคนนึงเว้ย
ไอ้ไก่
มันเงียบมากเลยมันเงียบมากเลยเว้ย
ไอ้ไก่บอกว่า
มันเงียบมากเลย
แปลกแปลก
เฮ้ยกูเชื่อใจได้
กินศพปะเนี่ย
ไม่กูเชื่อใจได้เว้ยกูบอกอย่างนึง
ไก่กินศพปะเนี่ย
เออ
กินศพปะเนี่ย
ตอนนี้กูสงสัยว่าทำมันตายได้ไงเว้ยตอนนี้กูสงสัย
อยู่มันก็เดินไปทางซ้ายเว้ยโอ้ยเยี่ยมากเลยเยี่ยใจดูดูตัว เยี่ยไม่มีใครเชื่อใจอีเก๋ไม่มีคนเชื่อใจอีเก๋เลยใช่ไหมกะ ไม่มีคนเชื่อใจอีเก๋เลยไม่มีคนเชื่อใจอีเก๋เลย ไอ้ตาไม่เชื่อใจกูเปล่าวะ
โอเคสวัสดีเพื่อน
เออเล็กมึงเชื่อใจอีเก๋
ว่า
มึงต้องเชื่อใจ
แค่ไหนวะ
เชื่อใจกู
โอเคได้
อ่ะมึงสงสัย
กูเชื่อใจมึง
มึงไอ้ตังมึงสงสัยใครวะกูฆ่ากูเลือกฆ่าได้คนนึงเนี่ย
ตอนนี้กูสงสัยกาเว้ย
เฮ้ยมึงคิดไงวะกูเลือกฆ่าได้คนนึงเว้ยเอาไหม เดี๋ยว
นะเป็นนึงอเล็กมึงตายระเบิดเหมือนกูปะตายระเบิด
ไอ้เหี้ยกูเห็น
วางระเบิดเลยไอ้กูบอกไอ้กูวางระเบิดใส่มึง
ระเบิดใส่กูใส่กูระเบิดใส่พวกตัวเองเหรอ
ไอ้เหี้ย
อเล็ก
กูไม่รู้อันนี้มันเล่นยังไง กูไม่รู้ไอ้เหี้ยมันเล่นยังไง
อะไรเกี้ยอะไรมาวางระเบิดใส่กูไอ้อยู่ข้าง
ไอ้เหี้ยตีตัดเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยตีตอแหลไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ไอ้เหี้ยเล็กเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเล็กเว้ยแม่งวางเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเล็กมาวางระเบิดใส่กูเลยเชือดคอแม่งทิ้งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูไอ้สัตว์กูเห็นไอ้ตีกับอเล็กเป็นกูเอาเสียวเลยเหี้ยเพราะเขาเป็นกูเดินผ่านตีกับอเล็กไอ้เหี้ย
เว้ยเมื่อกี้อเล็กระวางระเบิดใส่กูเว้ยอะไรกูว่าไอ้เหี้ยไก่อยู่ข้างกูเลย
กูเลยแจกหายไปเลย
กูไม่รู้ไอ้เหี้ยนี่เล่นยังไง
กูเลยแจกหายไปเลย
เมื่อกี้เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ดีกีตาร์ไงสัตว์